ครม.มีมติเห็นชอบถวายพระราชสมัญญาพระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดินแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ตำรวจเตรียมพร้อมกำลัง สิบแปด กองร้อยรับมือเหตุรุนแรงกลุ่มเสื้อแดงหน้าศาลรัฐธรรมนูญชุมนุมใหญ่วันพรุ่งนี้กสทช.ส่งหนังสือถึงผู้ประกอบการ สามจี ให้ลดค่าบริการร้อยละ สิบห้า ด้าน เอ ไอ เอส เปิดตัวเต็มรูปแบบรายแรก รองผบชน.สั่งพักราชการดาบตำรวจจราจรสน.บางนาในคลิปเฉาแล้วขอผู้เห็นเหตุการณ์ให้ข้อมูล จับแท็กซี่มหาภัยพาผู้โดยสารสาวเข้าโรงแรมหวังข่มขืนเหยื่อตัดสินใจกระโดดหนีจากรถรอดหวุดหวิด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่มติชนข่าวค่ำค่ะ ประจำวันอังคารที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อยู่กับเราสองคนดิฉันอารีรัตน์สุรุ่งเรืองค่ะ
และดิฉันวีรันพัฒน์อินทมาค่ะ
คณะรัฐมนตรีค่ะมีมติเห็นชอบ ถวายพระราชสมัญญานามพระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนม์ แปดสิบ พรรษา นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี ว่านายกรัฐมนตรีเห็นชอบการถวายพระราชสมัญญานามพระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนม์ แปดสิบ พรรษา ตามที่กระทรวงศึกษาธิการเสนอ
นอกจากนี้ครม.ยังอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท เพื่อเบิกจ่ายเงินและปรับตามคุณวุฒิแก่พนักงานมหาวิทยาลัยที่ได้รับการบรรจุแต่งตั้งก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้นเท่าเทียมกับพนักงานที่บรรจุใหม่หรือหลังจากที่รัฐบาลมีมติเพิ่มเงินเดือนข้าราชการ
ขณะเดียวกันคณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบความคืบหน้าเกี่ยวกับกรอบแนวทางการพิจารณาเพื่อการควบคุมและส่งเสริมการปลูกพืชกัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจ โดยจะต้องไปดำเนินการปรับแก้กฎหมายเพื่อควบคุมและส่งเสริมการปลูกพืชกัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจต่อไป
กลุ่มคนเสื้อแดงหน้าศาลรัฐธรรมนูญนะคะยืนยันว่าจะมีการชุมนุมใหญ่ในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอนค่ะโดยบอกว่าพร้อมที่จะยุติการชุมนุมนะคะถ้าหากว่ามีมวลชนมารวมตัวกันไม่ถึงแสนคน นายพงษ์พิสิทธิ์คงเสนาประธานกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยยืนยันว่าในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้จะมีการนัดชุมนุมใหญ่แต่ไม่ได้คาดหวังกับจำนวนผู้ร่วมชุมนุมและยอมรับว่าหากผู้ชุมนุมมาไม่ถึง หนึ่งแสน คนมีความเป็นไปได้ที่จะยกเลิกการชุมนุมเนื่องจากกลุ่มคนเสื้อแดงที่มาชุมนุมมีสปิริตพอและมีแนวทางอื่นคือการขับเคลื่อนไปทุกจังหวัดเพื่อล่ารายชื่อถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต่อไป
นายชวนะไตรมาสเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเปิดเผยว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้วิตกกังวลใดๆและจะยังคงมาทำงานกันตามปกติและไม่ได้มีการประสานขอกำลังตำรวจมาดูแลเป็นพิเศษ
การที่เขาแสดงเจตนาเนี่ยนะครับเป็นการแสดงเจตนาเนี่ย
ส่วนด้านพลตำรวจตรีปริญญาจันทร์สุริยารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ว่าเขาต่อต้าน
กล่าวว่าได้มีการจัดกำลังให้เหมาะสมกับจำนวนผู้ชุมนุมและสถานที่แล้วซึ่งจะใช้กำลังตำรวจเพียงหนึ่งกองร้อยและมีกำลังสนับสนุนอีกสิบแปดกองร้อยหากมีการเคลื่อนไหวที่รุนแรงทั้งนี้จะต้องดูแลความปลอดภัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้ชุมนุมรวมถึงข้าราชการและประชาชนในพื้นที่ด้วย
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ส่วนความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลในวันนี้กระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือ พี มูฟ ซึ่งเป็นเครือข่ายเกษตรกรรายย่อยและคนจนที่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาประเทศที่ผิดพลาดในอดีตเดินทางมาชุมนุมบริเวณโดยรอบทำเนียบรัฐบาลเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องทุกข์ในการแก้ไขปัญหาโดยในเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปดำเนินการติดตามปัญหาพร้อมจัดหาที่ดินที่ทำกินให้กับประชาชน
ส่วนด้านพลตำรวจตรีอนุชัยเล็กบำรุงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหนึ่งเสนอรายชื่อพนักงานสอบสวนพร้อมรวบรวมพยานหลักฐานก่อนจะออกหมายเรียกให้นายสมชัยกตัญญุตานันท์หรือชัยราชวัฒน์นักเขียนการ์ตูนล้อการเมืองชื่อดังมารับทราบข้อกล่าวหา หลังโพสต์เฟซบุ๊กพาดพิงถึงนายกรัฐมนตรี
เลขาธิการสมชนะคะเร่งตรวจสอบค่ะว่าเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะมีความเชื่อมโยงกับการพูดคุยสันติภาพหรือไม่ขณะที่ชัยชนะของนายนาจิบราซักจะส่งผลให้การพูดคุยมีความราบรื่นมากขึ้น พลโทพระดอนพัฒนาถาบุตรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติได้รับรายงานว่าการก่อเหตุความไม่สงบหลายจุดที่จังหวัดปัตตานีเป็นการก่อกวนแต่กำลังสืบสวนว่าเชื่อมโยงกับการพูดคุยสันติภาพหรือไม่หรือเป็นภัยแทรกซ้อนอื่นๆซึ่งจากการก่อเหตุทำให้มีข้อมูลมากขึ้นว่าเป็นกลุ่มใดแต่การพูดคุยก็จะยังคงเดินหน้าต่อไปโดยเฉพาะการที่นายนาจิบราซักชนะการเลือกตั้งและกลับมาเป็นรัฐบาลสมัยที่สองจะทำให้การพูดคุยราบรื่นมากขึ้นสำหรับการพูดคุยในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้เนื้อหายังคงเป็นเรื่องของการลดเหตุความรุนแรงและเน้นให้เกิดเป็นรูปธรรมมากขึ้น
พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าผู้บัญชาการทหารบกได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดูแลและให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และประชาชนเป็นพิเศษ
ที่ในการก่อสร้างสถาบัน
พร้อมกับให้เจ้าหน้าที่ด้านวิทยากรให้ความรู้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนใต้อย่างเป็นระบบ
ทั่วไปนะครับมีราชนครินทร์ ไฟจำนวนหนึ่งนะครับก็จำเป็นที่ต้องมีการสร้างตึกใหม่ขึ้นมาทดแทน
ส่วนเหตุการณ์ความไม่สงบในวันนี้นะคะสองคนสองคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ยิงนายธีรลักษณ์สุวรรณรัตน์ปลัดเทศบาลตำบลมายอเสียชีวิตในร้านอาหารขณะนั่งรับประทานอาหารกับเพื่อนร่วมงานโดยเจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนร้ายเฝ้าติดตามผู้ตายมานานเมื่อสบโอกาสจึงลงมือก่อเหตุดังกล่าว
ซึ่งเช่นการ เราจะมี เสร็จแล้ว เพื่อที่ไปดูแล ทหารและก็ประชาชนนะครับในพื้นที่รับผิดชอบ
กกร.ก็พอใจมาตรการในการแก้ปัญหาเงินบาทของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ โดยบอกว่าไม่ควรชะล่าใจ ส่วนด้านหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลก็ระบุว่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนั้นเป็นไปตามสภาพเศรษฐกิจที่โตขึ้นอย่างต่อเนื่อง นายพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เปิดเผยภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันหรือกกร.ซึ่งได้เชิญหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมาร่วมประชุม
เพื่อแลกเปลี่ยนความเห็นนะคะกรณีการแข็งค่าของเงินบาทซึ่งมีความเห็นว่าเงินบาทไทยมีแนวโน้มแข็งค่าตามพื้นฐานเศรษฐกิจที่เติบโตและแข็งแกร่งแนวโน้มดังกล่าวทำให้ผู้ประกอบการต้องปรับตัวรับกับการแข่งขันที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตนายพยุงศักดิ์กล่าวว่าส่วนค่าเงินบาทปัจจุบันพบว่าอ่อนค่าลงมาถือเป็นเรื่องที่น่าพอใจแต่ก็อยากให้ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาตรการมาดูแลทันทีหากเงินบาทแข็งค่าระดับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
ส่วนด้านกรมการค้าภายในค่ะขอให้ผู้ประกอบการตรึงราคาอาหารสำเร็จรูปนะคะพร้อมเดินหน้าจัดงานธงฟ้าสินค้าราคาประหยัดเพื่อลดภาระค่าครองชีพแก่ประชาชน กรมการค้าภายในจัดงานสินค้าราคาประหยัดครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีกรมการค้าภายในจำหน่ายสินค้าราคาถูกกว่าท้องตลาดร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บริเวณลานอเนกประสงค์กระทรวงพาณิชย์โดยเนื้อหมูลดเหลือ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม น้ำมันพืชขวดละ ยี่สิบเก้า บาท และน้ำตาลทรายกิโลกรัมละ ยี่สิบบาท
นางสาววิบูลย์ลักษณ์ร่วมรักอธิบดีกรมการค้าภายในกล่าวว่าช่วงนี้สินค้าเกษตรหลายชนิดเริ่มปรับตัวดีขึ้นทำให้ภาระต้นทุนของเกษตรกรลดลงแต่ยังคงขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการให้ตรึงราคาอาหารสำเร็จรูปที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท
รวมทั้งยังยืนยันว่าจะเดินหน้าจัดงานธงฟ้าต่อเนื่องตลอดทั้งปีตามที่ได้รับงบประมาณจากรัฐบาล หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทเพื่อลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน
พรุ่งนี้แล้วนะคะที่จะมีการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มคนเสื้อแดงเพื่อกดดันตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะเรื่องนี้เนี่ยจะมีประเด็นแล้วก็ความเคลื่อนไหวอย่างไรไปติดตามจากมติชนวิเคราะห์ค่ะ